ดิฉันรักใครดิฉันให้หมดหัวใจเลยมึงเอาไปหมดเลยกูให้มึงหมดไม่งั้นดิฉันจะไม่อัพ story ว่า เจ็บทั้งรู้สึกเจ็บแล้วก็ทั้งรู้สึกโกรธที่เหมือนกับว่าเราเอาหัวใจเราไปให้คนอื่นเขาเหยียบเล่นเพราะว่าเขาแบบไม่ได้แบบไม่ได้จริงใจ เต็มร้อยแบบที่เราจริงใจ ดิฉันก็รู้สึกว่าดิฉันถูกเหยียบย่ำหัวใจเพราะว่าดิฉันให้นางหมดทุกอย่างที่ ไปออกทุกรายการไปออกทุกรายการนางแบบชื่นชอบและดาราคนไหนดิฉันก็อัดคลิปให้เหมือนกัน
สำหรับเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมคะแพรรี่ไพรวัลย์เนี่ยออกมาไลฟ์สดนะคะเปิดใจว่าเลิกกับแฟนหนุ่มรุ่นน้องแล้วค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้คบหากันได้สักประมาณสองเดือนที่เลิกเนี่ยเหตุเพราะว่าฝ่ายชายแอบคุยกับผู้หญิงคนอื่นจึงตัดสินใจถอยออกมาค่ะก่อนหน้านี้นะคะได้มีการออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกค่ะผ่านทางรายการ Woody เอฟ เอ็ม สำหรับแพรรี่ไพรวัลย์นะคะเขาเนี่ยออกมาเปิดเผยว่าตัวเองเนี่ยหัวใจไม่ว่างแล้วนะโดยหนุ่มหวานใจคนที่ว่านี้ค่ะก็คือเป็นเพื่อนของคนใกล้ตัวที่อายุน้อยกว่าตัวเองแล้วก็ตรงกับสเปคที่ตัวเองชอบมากๆเลยคือเป็นคนที่ขาวๆตี๋ๆอะไรแบบนี้นะคะต่อมาค่ะในสตอรี่ ไอ จี ของแพรรี่ไพรวัลย์เนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์ข้อความที่ทำเอาหลายๆคนอดเป็นห่วงไม่ได้นะคะก็คือเป็นห่วงในเรื่องของความรู้สึกของเจ้าตัวณขณะนี้ค่ะอย่างข้อความที่บอกว่าเอาหัวใจไปให้เขาเหยียบเล่นทั้งโกรธทั้งเจ็บแล้วก็ใน Facebook เนี่ยยังมีการโพสต์ข้อคิดเกี่ยวกับความรักไว้อีกนะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำร้ายใครสักคนเพราะอ้างว่าเรารักเมื่อนั้นจงรู้ว่าเรากำลังเอ่อรักตัวของเราเองเราไม่ได้รักคนที่เราพูดถึงซึ่งก็มีหลายๆคนค่ะเข้ามาเห็นด้วยกับข้อคิดของแพรรี่นะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับของให้กับแพรรี่เป็นจำนวนมากเหมือนกันให้ต่อสู้กับปัญหาที่กำลังเจออยู่ณขณะนี้ค่ะล่าสุดนะคะต้องบอกว่าแพรรี่ไพรวัลย์เนี่ยไม่ปล่อยให้หลายๆคนรอนานค่ะออกมาไลฟ์สดผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะคะบอกว่าเพิ่งเลิกกับแฟนถามว่าเศร้าไหมก็เศร้าก็ต้องยอมรับว่าเศร้านะคะแต่ชีวิตของเราเนี่ยต้องไปต่อเลิกเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมีผู้หญิงส่งข้อความมาในไลน์ของผู้จัดการส่งมาบอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วยพร้อมกับส่งหลักฐานบางอย่างมาให้ค่ะแล้วก็เหมือนแพรรี่หรือผู้จัดการเนี่ยน่าจะบอกว่าเนี่ยฝ่ายชายคบกับตัวเองอยู่นะคบกับแพรรี่อยู่นะแต่แอบไปคุยกับชะนีซึ่งส่วนตัวเนี่ยไม่ได้โกรธฝ่ายหญิงนะคะไปฟังบางช่วงบางตอนของการไลฟ์สดกันค่ะ
ก็ดิฉันมีและดิฉันคุยกับนางตลอดถามตลอดว่าตกลง ความสัมพันธ์ระหว่างเรามันคืออะไร ซึ่งนางก็บอกว่า คือแฟนกันก็เรียกแบบนี้เรียกที่รักแบบนี้ ให้บอกว่าคืออะไร ก็คือแฟนเออโอเคตกลงเราเป็นแฟนกันใช่ไหมก็คุยกันทุกวันอ่าเมื่อตกลงสถานะกันชัดเจนก็คุยกันทุกวันและดิฉันไม่เคยขออะไรนางเลยนางขออะไรดิฉันให้หมด ไม่ ผมไม่ชอบถ่ายรูปผมเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปนะครับซึ่งไอตัวเราก็ยังมองแง่ดีอีกมึงแบบ <laughs> อี ความโง่ความเหี้ยของกูคือกูก็พยายามปกป้องความรู้สึกผู้ชายโดยฐานะที่กูเป็นกระเทยกูก็ปกป้องความรู้สึกผู้ชายโอเคเข้าใจเขาต้องเข้าใจเขา อีแพรรี่มึงต้องเข้าใจเขามึงต้องเรียนรู้เขามึงต้องใจเย็นๆมึงไม่ควรใจร้อนเพราะว่ามึงเห็นไหมเคสที่ผ่านมาแบบมึงใจร้อนคนนี้ถ้ามึงจะจริงจังมึงต้องใจเย็นอ่ะเขาขอ space มึงควรให้ space มึงไม่ควรถ่ายรูปเขาลงเดี๋ยวสื่อเอาไปนู่นนี่นั่นเขาจะใช้ชีวิตลำบากเออเพื่อนที่ทำงานเขาจะล้อเขานู่นนี่นั่นเขาจะเสียพื้นที่ความเป็นส่วนตัวฉะนั้นเมื่อมึงเป็นแบบนี้มึงต้องเสียสละ ถ้ามึงยังอยากคบผู้ชายแบบนี้มึงควรเสียสละอ่ะดิฉันก็บอกตัวเองมาตรงนี้โอเคเธอตัวเองไม่ถ่ายก็ไม่ถ่ายแต่ว่า ก็โดยความที่เรารู้สึกว่าเรามีแฟนจริงๆเราก็อยากแบบมีโมเมนต์แบบคนอื่นที่เขามีกันก็คือแบบ อ่ะไม่ถ่ายหน้ากันแล้วกันงั้น ขอพิสูจน์อะไรที่มันเป็นแบบรู้สึกว่าก็เราเป็นแฟนกันเป็นคนรักกันได้ไหมเธอกุมมือเขาได้ไหมนู่นนี่นั่น เขาขอกอดเธอได้ไหมนู่นนี่นั่นเอานางก็ให้ทุกอย่างที่ที่คนซึ่งเป็นแฟนจะให้ได้ซึ่งนางก็พูดเองว่า ระหว่างผมกับพี่คือปกติได้หมดทุกอย่างเลยผมเวลาไปแบบทานข้าวด้วยกันก็เปิดเผยนู่นนี่นั่นเอ่อกอดกันอะไรกัน ได้เลย ได้เลย ได้เลยทุกอย่างแต่ขออย่างเดียวแค่แค่ไม่ถ่ายแค่ไม่ถ่ายรูปคู่แล้วแล้วลงลงโซเชียลซึ่งฉันก็มองมองในมุมที่ดีว่าอ๋อโอเค space อ่ะ space คือ space ก็ดิฉันก็เชื่อใจนางเต็มร้อยเพราะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนดิฉันไม่ได้คนโง่นะคะดิฉันฉลาดดิฉันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคือฉันจะโง่สุ่มสี่สุ่มห้าแล้วแบบหลับหูหลับตารักใครดิฉันก็ไม่ใช่แต่ แต่ดิฉันเป็นคนที่ต้องเปิดเผยและตรงไปตรงมาดิฉันรักใครดิฉันให้หมดหัวใจเลยมึงเอาไปหมดเลยกูให้มึงหมดไม่งั้นดิฉันจะไม่อัพ story ว่า เจ็บทั้งรู้สึกเจ็บแล้วก็ทั้งรู้สึกโกรธที่เหมือนกับว่าเราเอาหัวใจเราไปให้คนอื่นเขาเหยียบเล่นเพราะว่าเขาแบบไม่ได้แบบไม่ได้จริงใจ เต็มร้อยแบบที่เราจริงใจ
ค่ะเจ้าตัวก็พูดประมาณว่าได้มีการถามผู้ชายตรงๆแล้วนะคะซึ่งเขาก็ยอมรับแม้ว่าจะเป็นการยอมรับในลักษณะของการแก้ตัวก็ตามแต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่โอเคตัวเองควรถอยออกมาดีกว่าเพราะว่าเขาโกหกตลอดเวลาที่คุยกันเนี่ยพูดเสมอว่าขอสองอย่างจะไม่ขออะไรเลยซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาขออะไรให้ทุกอย่างเขาขอพื้นที่ส่วนตัวก็ให้แต่เขาก็ให้เราทุกอย่างเหมือนกันอ่าที่คนจะเป็นที่คนเป็นแฟนจะให้ได้ขอแค่ไม่ถ่ายรูปลงโซเชียลก็เชื่อใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยยอมรับว่าถูกเหยียบย่ำหัวใจมากๆเพราะให้เขาหมดทุกอย่างจริงๆไปออกรายการทุกรายการเนี่ยเออเขาชอบดาราคนไหนก็จะอัดคลิปไปให้ตลอดก็ขอบคุณพี่วูดดี้ที่ไปออกรายการวันนั้นทำให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยทักมาหาพร้อมกับบอกอีกนะคะบอกว่าเศร้าแค่วันเดียวเท่านั้นแหละแล้วก็ได้มีการบอกกับฝ่ายชายตรงๆนะคะว่าไม่ได้แค่ไม่ได้แค่ทำลายหัวใจหรอกแต่ทำลายความซื่อสัตย์ที่เรามีต่อสาธารณชนเพราะไปไหนพูดตลอดเลยว่าเนี่ยมีแฟนแล้วนะรักแฟนมากให้เกียรติแฟนมากนะทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง แล้วอยากจะถามว่าทำไมถึงใจดำขนาดนี้ทำอะไรให้ล่ะไม่จริงใจไม่ว่าพูดตรงๆแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะประจานนะเพราะยังไงก็รักมากอันนี้แพรรี่เขาก็ออกมาเปิดใจนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเลิกกันแล้วค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม